ติดตามมาตรการช่วยเหลือผู้เลี้ยงกุ้งและกลุ่มประมง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมสู่ ห้า อาสาเพื่อประชาชนผมเชิงชายหว่างอุ่นครับ
ดิฉันลูกน้ำปัจจรีสนสินพงศ์ค่ะ
ห้า อาสาเพื่อประชาชนนะครับอาสาไปตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดที่สมุทรสาครนะครับเพื่อที่จะดูแลผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งระบบเลยนะครับการทำธุรกิจด้านประมงเนี่ยเสียหายแล้ว
ค่ะ
หกพัน
อืม
ล้านบาท
โอ้โห มหาศาลอีกแล้วนะคะอย่างที่บอกพอเกิดการแพร่ระบาดที่ตลาดกลางกุ้งสมุทรสาคร
ครับ
มีมาตรการในการล็อกดาวน์จังหวัดไป
ครับ
ผู้ที่ได้รับผลกระทบมากมาย เพราะว่าความเชื่อมั่นของผู้บริโภคก็คือไม่กล้ากินอาหารทะเลค่ะพี่หนึ่งคะอืม
ครับ ย้อนกลับไปดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสถานการณ์ที่นั่นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไปดูกันครับ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในตลาดกุ้งทะเลไทยที่สมุทรสาครนะครับมีผู้ติดเชื้อที่นั่นนะครับเป็นที่แรกๆเลยตอนนี้มากกว่า สองพัน คนแล้วนะครับและก็ยังพบผู้ติดเชื้ออย่างต่อเนื่องส่งผลกระทบเรื่องของสัตว์น้ำสัตว์ทะเลเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำโดยเฉพาะกุ้งเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยนะครับมาดูมาตรการล็อกดาวน์ป้องกันการแพร่โควิด สิบเก้า และสั่งปิดสะพานปลารวมทั้งการค้าส่งหลายแห่งด้วยกันนะครับจนกระทั่งหลังปีใหม่ก็มีการเปิดแม้จะมีการอนุญาตเปิดบางที่บางส่วนแล้วแต่มาตรการเข้มข้นในการเข้าไปจับจ่ายซื้อของในตลาดก็จะมีกฎเหล็กสี่ข้อด้วยกัน
ใช่ค่ะ เศรษฐกิจก็ต้องดำเนินไปด้วยกันนะคะ ทางหอการค้าจังหวัดสมุทรสาครก็มีการประเมินบอกว่าภาพรวมจังหวัดน่าจะได้รับผลกระทบเสียหายกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท โดยเฉพาะภาคธุรกิจประมงเนี่ยต่อเนื่องเลยเสียหายไม่น้อยกว่า หกพัน ล้านบาทอย่างที่พี่หนึ่งบอกไป
ครับ
ที่ผ่านมานะคะ ปริมาณสินค้าสัตว์น้ำที่ผ่านสะพานปลาสมุทรสาครเฉลี่ยเนี่ยตกเดือนละประมาณ สามถึงสี่ ล้านกิโลกรัม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนี้ก็ระดมให้ความช่วยเหลืออย่างรวดเร็วนะคะ ที่สำคัญอีกอย่างก็คือต้องสร้างความเชื่อมั่นในเรื่องของความปลอดภัยให้ผู้บริโภคเนี่ยทราบว่าเรายังรับประทานได้อยู่อาหารทะเลเหล่านี้ขอให้ปรุงสุกสะอาดปลอดภัยแน่นอน
ครับ ครับ ครับเราจะไปติดตามมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวประมงนะครับว่ามีมาตรการดูแลอย่างไรกับท่านอธิบดีกรมประมงนะครับท่านอธิบดีมีศักดิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านอธิบดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้ำครับ ก็ขอบคุณทางรายการห้าอาสาเพื่อประชาชนนะครับที่ให้โอกาสกรมประมงมาร่วมพูดคุยวันนี้นะครับ
ครับ ครับ
ค่ะกราบ
เพื่อแสดงความ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
เชื่อมั่น
ครับท่านอธิบดีครับภาพรวมในการช่วยเหลือดูแลเกษตรกรพี่น้องชาวประมงไทยวางไว้ยังไงบ้างครับหลังจากที่มีผลกระทบสร้างความไม่ค่อยเชื่อมั่นเท่าไหร่กับอาหารทะเล
ให้กับพี่น้องประชาชนครับ ครับก็เป็นนโยบายของรัฐบาลชัดเจนนะครับที่จะให้กรมประมงเนี่ยขับเคลื่อนเพื่อสร้าง
ครับ
ความตระหนักรู้
ครับ
ร่วมกับหน่วยงานต่างๆนะครับทั้งกระทรวงสาธารณสุขก็ดีทั้งกระทรวงพาณิชย์ก็ดีนะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการค้าสินค้าสัตว์น้ำ
ครับ
กับต่างประเทศกับภายในประเทศอย่างมีอย่างมีความสุขพูดง่ายนะครับปริมาณสัตว์น้ำที่ผ่านมาการส่งออกนะครับประมาณสัก
ค่ะ
หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดห้า
ครับ
ล้านตันนะครับปัจจุบันตัวเลขของการส่งออกของสินค้าแปรรูปสัตว์น้ำเนี่ยก็ยังสูงอยู่นะครับ
ค่ะ
สถิติปีล่าสุด หกสิบสามเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านตัน
ครับ
ค่ะ
นะครับตัวเลขสูงขึ้นจากปีที่แล้วประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ไอ้นั่นคือผมมองว่าวิกฤตต่างๆมันเป็นโอกาสเช่นกันนะครับว่า
ครับ
ค่ะ
สินค้าของเรามีมาตรฐานมีคุณภาพ
ครับ
ที่ทางรายการได้กรุณาเชิญผมมาวันนี้เนี่ยก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับเพื่อ
ครับ
ค่ะ
จะได้แสดงความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคว่าสัตว์น้ำของเราไม่ได้เป็นพาหะ
ค่ะ
ของการนำเชื้อโรคโควิด สิบเก้า แต่อย่างใด
ครับ
ค่ะ
นะครับก็ฝากยืนยันนะครับ ให้กับผู้บริโภคสำหรับมาตรการต่างๆเราได้ดำเนินการในเร่งด่วนนะครับอยู่หลายๆเรื่องนะครับยกตัวอย่างนะครับเรา มีการ กำหนดมาตรการการปฏิบัติเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับห่วงโซ่ของการเลี้ยงสัตว์น้ำทั้งห่วงโซ่นะครับ
ครับ
ค่ะ
มาตรการเรื่องการเพาะเลี้ยงเพิ่มเติมมาตรการเรื่องการดูแลสุขอนามัยเรือประมงเพิ่มเติมนะครับ
ครับ
มาตรการเกี่ยวกับการดูแลตลาดองค์การสะพานปลาต่างๆเพิ่มเติมจากสิ่งที่มีมาตรการอยู่แล้วนะครับ
ครับ
มาตรการเกี่ยวกับการ ดูแลรักษาเรื่องสัตว์น้ำของโมเดิร์นเทรดต่างๆให้มีคุณภาพมากขึ้น
ครับ
จากมาตรฐานเดิมเช่นเดียวกันครับมาตรฐานของโรงงานแปรรูปเช่นกัน สี่ห่วงโซ่ตรงนี้เรามีมาตรการเพิ่มเติมเพื่อแสดงความเชื่อมั่น
ครับ
ให้กับผู้บริโภคครับ
ค่ะ
กรณีถ้าเราตรวจผ่านถึงมาตรการเพิ่มเติมนี้เราจะออกใบรับรองให้
ครับ
ว่าทั้งสี่ส่วน เราได้มีการกำกับดูแลและ เป็นไปตามมาตรการที่เราวางไว้เพิ่มเติมเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภค
ครับ ครับ ได้ประสานกับหน่วยงานไหนบ้างครับ
ประเด็น
ในการหาช่องทางในการจัดจำหน่ายในช่วงแบบนี้ครับ
ครับ
ช่วงที่โควิดกำลังระบาด ไปพบปะหน้าตากันไม่ได้ไปหาซื้อในตลาดนี่ก็อันตราย
ครับ ครับ ครับก็ขอบคุณทางกระทรวงพาณิชย์นะครับ
ครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะกรมการค้าภายในนะครับที่ ทำงานร่วมกับเราโดยเฉพาะอีกกรมอีกกระทรวงหนึ่งกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่ออกมาระดมเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
เรามีการสร้างกระบวนการรับรู้กับพี่น้องประชาชนในในรอบเดือนที่ผ่านมามาก
ครับ
ทางกรมประมงเองก็เกือบ สี่ร้อย ครั้งนะในการที่สร้างความสร้างจิตสำนึกสร้างกระบวนการความเชื่อมั่นให้กับประชาชนในการบริโภค
ค่ะ
ประเด็นที่สองคือการหาตลาด
ค่ะ
นะครับอันนี้คือปัจจัยสำคัญเลยเพราะว่าความเชื่อมั่นไม่เกิดกับผู้บริโภคเนี่ยทำให้ตลาดเราเกิดความเสียหายนะครับยอมรับในช่วงเริ่มต้นนะครับว่าตลาดกุ้งเราปิดตลาดไทย
ค่ะ
ตลาดทะเลไทยเราปิดนะครับสหกรณ์แม่กลองเราปิด
ครับ
ก็ได้ความร่วมมือจากพี่น้องชาวประมง ได้ความร่วมมือจากตลาดด้วยดีเพื่อเราสกรีนกันใหม่นะครับปัจจุบันนี้ตลาดกุ้งเรายังปิดอยู่เนื่องจากยังมีภาวะที่จะมีอาจจะมีการปนเปื้อนของแรงงานและก็ดีเนี่ยเรายังปิดอยู่แต่ตลาดทะเลไทย
ครับ
ตลาดสหกรณ์แม่กลองเราเปิดแล้ว
ครับ
และก็มีการวางมาตรการเพื่อความเข้มงวด
คุมเข้ม
สำหรับตลาดที่มีการจำหน่ายสินค้าสัตว์น้ำสินค้าสัตว์น้ำมันมาจากหลากหลายนะครับ
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่มาเฉพาะสมุทรสาครมันมาจากทั่วประเทศ
ครับ
ค่ะ
ทั้งทะเลทั้งน้ำจืดจุดศูนย์รวมต่างหากที่เคยอยู่ตรงนั้นและก็เป็นอย่างนั้นมานานนะครับแต่จากปัจจุบันสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เราได้รู้ว่าการจัดการที่
ครับ
รักษาสุขสุขอนามัยตลาดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญแล้วนะครับก็ได้รับความร่วมมือจากทะเลไทยจากสหกรณ์แม่กลองอย่างดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เช่นเดียวกันครับเราก็ต้องมีตลาดสำรองไว้รองรับนะครับเราก็ได้รับความร่วมมือจาก
ค่ะ
ตลาดสำคัญสำคัญหลายตลาดนะครับโดยเฉพาะมีการเจรจาพูดคุยกับทางตลาดไทย
ตลาดไทย
ครับซึ่งท่านกรุณาให้โอกาสกับพี่น้องเกษตรกรไปขายที่ตลาดไทยเลยมีพื้นที่ประมาณสักสองร้อย สองพันสามร้อย ตารางเมตร
สอง
กว้าง
นะครับ
พันสามร้อยตาราง
ขวางเลย
ครับและก็มีการจัดการในเชิงระบบมีมาตรฐานที่ดี
เมตร ครับ
และที่สำคัญคือให้เกษตรกรไปขายฟรีเลย
ค่ะ
อ๋อ
ในสามเดือนแรก
ค่ะไม่มี
สามเดือน
นะครับ
ค่า
แรกขาย
อันนี้
เช่า
ฟรี
อันนี้เป็นเป็นสิ่ง
ค่ะ
เอาละครับ
ที่เราเราดีใจกับแทนเกษตรกรครับ
ได้ได้ได้ยินแบบนี้
ครับผม
พี่น้องเกษตรกร พี่น้องประมงอยากจะนำสินค้าไปขายที่ตลาดไทยติดต่อกับใครยังไงครับ
ครับ ได้เลยครับ ติดทางมาทางกรมประมงเลยก็ได้ครับนะครับหมายเลขเดี๋ยวคงขึ้นหน้าจอนะครับประเด็นสองคือไปติดต่อที่ตลาดไทยเลย
ครับ ครับ
เรามีการเจรจาพูดคุยกันแล้วนะครับระหว่างทางกรมประมงกับกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
และก็ทางตลาดไทยในการพูดคุยกันนะครับ
ครับ มีเงื่อนไขยังไงครับ
ไม่มีครับไม่มีเงื่อนไขตลาดจัดให้หมดเลย
ค่ะ
ตลาดจัดให้หมด
ทางระบบน้ำระบบการบำบัดน้ำเสียระบบมาตรการต่างๆเราเพียงเอากลุ่มเกษตรกรที่มีความสมัครใจ
ครับ
ค่ะ
ไปจำหน่ายในตลาดไทยนั้น
อืม แต่มีเกณฑ์คือต้องปลอดภัย
นะครับ ต้องปลอดภัยเรามีมาตรฐานอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
สัตว์น้ำเรามีมาตรฐานอยู่แล้วฟาร์มเลี้ยงสัตว์น้ำเรือเรามีมาตรฐานอยู่แล้วใน
ครับ
ค่ะ
การดูแลรักษาสุขอนามัยเรือนะครับ
ค่ะ
สัตว์น้ำนำไปสู่ตลาดไทยก็มีการจัดการในเชิงระบบนะครับสุดท้ายก็คือตลาดเนี่ยที่หัวใจสำคัญคือเขาต้องการเกษตรกรจริงๆ
ค่ะ
ครับ
ไปขายในตลาดแล้วก็ฟรีสามเดือนแรก
อืม ช่วยคนที่ได้รับผลกระทบจริงๆค่ะ
ใช่ครับ อีกส่วนหนึ่งที่อยากนำเรียนก็คือเราได้สั่งการไปทางสำนักงานประมงจังหวัดทุกจังหวัดนะครับ
ครับ
ค่ะ
ประสานกับ กระทรวงพาณิชย์นะครับว่า ทุกจังหวัดจะต้องมีการเปิดตลาดให้กับเกษตรกรไปขายสินค้าสัตว์น้ำให้กับผู้บริโภค
ครับ
ค่ะ
นะครับจากตัวเลขยอดที่ผ่านมาจากวันที่ยี่สิบห้าธันวาถึงวันที่สี่เนี่ยเราขายได้ประมาณสักเกือบ สองแสน กิโลแล้ว
ครับ
อืม
วงเงินประมาณสักสี่สิบสองล้านบาทไอ้นี่คือสิ่งที่เห็นได้ชัดว่า
ค่ะ
ผู้บริโภคมีความมั่นใจมากขึ้น
ค่ะ
ในสินค้าสัตว์น้ำที่เรามีการ เลี้ยงมีการจับอย่างมีมาตรฐานนะครับ
อันนี้คือจัดจำหน่ายผ่านช่องทางไหนบ้างครับ
ครับขอบคุณครับจริงๆกองทัพบกเลยนะ
อ่า
กองทัพบกช่วยเราด้วยในเชิงของไอ้
ค่ะ ค่ะใช่เลยค่ะ
call center ที่เรามีการบูรณาการร่วมกันกับทางสถานีวิทยุกองทัพบกช่องห้านี่แหละ
ครับ ครับ
ค่ะ
และมีการทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันก็ขอบคุณทางช่องห้าอย่าง
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ
สูงนะครับที่ให้โอกาสให้กับพี่น้องเกษตรกรท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรท่านได้มาที่นี่เมื่อเมื่อทำ
ครับ
เอ็ม โอ ยูร่วมกัน
อ๋อมีเอ็ม โอยู
อืม
อ่าใช่ครับแล้วก็เรื่องของ
ร่วมกัน
Fishery Shop ของกรมประมงเองเราก็มีช่องทางตลาดให้นะ
ครับ
อันนี้เป็นเว็บของกรมประมงเลยใช่ไหมคะท่านค่ะ
ครับเรื่อง ใช่ครับใช่ครับ ก็มีโอกาสให้ทางเกษตรกรนี่เข้าถึงกับผู้บริโภคโดยตรงโดยเราอาจจะตัดพ่อค้ากลางออกไปนะครับ
ค่ะ
ครับ
รายได้จะเกิดกับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับ
ครับนี่ก็เป็นมาตรการของกรมประมงนะครับในการช่วยเหลือ
ครับ อีกหลายๆมาตรการนะครับที่ช่วยกันครับ
เป็นการเร่งด่วนในสถานการณ์โควิด
ใช่ครับ
สิบเก้าแล้วมาตรการต่อเนื่องมีอะไรบ้างครับ
ครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ Modern Trade ที่เรา ได้มีการตรวจมาตรฐานการปฏิบัติเพิ่มขึ้นนะครับเช่นออกออกชื่อได้นะ
Modern Trade ครับ
บริษัทที่
ค่ะ
ที่เราไปรับรองมาตรฐานแล้วเช่นแมคโครเนี่ย
ครับ
อืมค่ะ
แล้วก็มีหลายๆบริษัทที่ยื่นความจำนงให้เราไปรับรองมาตรฐาน
อ๋อ Modern Trade ก็จะเป็นศูนย์กระจายสินค้าหลักๆของพี่น้องเกษตรกรแล้วก็พี่น้องประมงด้วย
ใช่ครับครับ ครับ ครับก็คือทุกอย่างนี้เราพยายามสร้างความมั่นใจ
ครับ
ให้กับผู้บริโภคผลประโยชน์ที่ได้ก็คือเกษตรกรสามารถเอาผลิตภัณฑ์หรือผลิตผลที่ได้เนี่ยมาจำหน่ายได้
ค่ะ
ครับ
นะครับส่วนไอ้มาตรการต่างๆเนี่ยที่เราดำเนินการมาก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรในระดับหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
แต่ในระยะยาวเนี่ยเราก็ต้องมีมาตรการซึ่งทางรัฐบาลท่านเป็นห่วงมาก
ครับ
โดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่านเน้นย้ำเลยนะว่าเกษตรจะต้องเกษตรกรจะต้องมีความสุขภายใต้วิกฤตต่างๆเช่นกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เราเองก็มีโครงการการโครงการหลายๆโครงการที่นำเสนอนะครับเช่นโครงการรักษาเสถียรภาพราคากุ้งนะครับโครงการสินเชื่อเพื่อเสริมสภาพคล่องนะครับโครงการหลายๆโครงการประมาณเจ็ดไปโครงการที่เสนอขึ้น
ครับ ครับ
เป็นระยะยาว
ไปนะครับ และโครงการชุมชนประมงต้นแบบที่ผ่านจากภาคประชาชนมาสู่อาการของงบประมาณนะครับก็มีประมาณสักสองร้อยกว่าโครงการของแต่ละชุมชนนะครับรวมกันแล้วเนี่ยวงเงินประมาณหกร้อยบาท
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ที่อยากย้ำนำเรียนก็คือโครงการเสริมสภาพคล่องของพี่น้องชาวประมงนะครับรัฐบาลได้เอากำหนดวงเงินไว้
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสามร้อย ล้านบาท
ครับ
นะครับในการที่จะให้เกษตรกรโดยเฉพาะชาวประมงเนี่ยมากู้
เข้าถึง
และแต่ว่าดอกเบี้ยเนี่ยรัฐบาลช่วยไป
ง่าย
สามเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
และก็มีระยะเวลาในการกู้ถึงเจ็ดปีนะครับไอ้นี่คือสามารถที่จะมาทดแทนมาเสริมสภาพคล่องมาบำรุงรักษาเรือบำรุงรักษามือเพื่อมีพลังในการที่ออกไปทำการประมง
ครับ งบประมาณเนี่ยเป็นเรื่องน่าสนใจมากแล้วจะเริ่มเข้าไปกู้ได้เมื่อไหร่
นะ ครับ เอาตอนนี้ดำเนินการแล้วครับ
ดำเนินการ
ค่ะ
ก็ได้รับความร่วมมือจากธนาคารออมสิน
แล้ว ครับ
ธนาคารเพื่อการเกษตรนะครับทั้งสองโครงการทั้งสองธนาคารนี้แยกกันนะครับเรือขนาดใหญ่ก็ไปที่ธนาคาร ออมสินเรือที่ต่ำกว่าสามสิบก็ต่ำก็ลงมาก็ไปที่ธนาคารธกส
ครับ โอ้พอพูดแบบนี้เงินหมดหรือยังครับ
นะครับ ยังครับยังเยอะแล้วแต่ก็มีเงื่อนไขนะครับว่ามี
ครับ
ค่ะ
เงื่อนไขของธนาคารว่าในการกู้คุณต้องมีประกอบด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เกษตรกรเองก็ต้องพร้อมที่จะที่จะนำเงินมาใช้ประโยชน์จริงๆนะครับผมเป็นห่วงคือวินัยทางการเงิน
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
กู้มาแล้วก็ต้องมีระเบียบหน่อยมีวินัยทางการเงินหน่อย
ใช่กู้มาแล้วต้องใช้คืนตามกำหนด
นะครับ ครับผมครับ
ครับผม
อันนั้นคือสิ่งที่ผมฝากแต่ยังอีกหลายโครงการนะครับเช่น
ครับ
ค่ะ
โครงการผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำโครงการผู้เลี้ยงจระเข้หรือแปรรูปผลิตภัณฑ์จระเข้เนี่ย
ครับ
เราก็เขียนโครงการเพื่อเสนอของงบประมาณเช่นกันนะครับ
ครับ
ค่ะมีทั้งระยะสั้นและระยะยาว
ครับครับ
วันนี้ที่ท่านอธิบดีกรมประมงมาชี้แจงให้เราฟังสบายใจหลายฝ่ายเลย
ครับขอบพระคุณครับ
ครับ
ผู้บริโภคเราก็สบายใจที่จะรับประทานอาหารทะเล
ครับ
พี่น้องผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำหรือชาวประมงก็สบายใจในมาตรการในการช่วยเหลือนะคะ
ครับ ครับ
ครับมีทั้งช่องทางการจับ
แล้วก็มีมาตรการหนึ่ง
ค่ะ
จัดจัดจำหน่ายมีทั้งงบประมาณมีทั้งเงินเพื่อที่จะอุดหนุนให้เขาเดินต่อไปได้ด้วย
ครับ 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 ยังมีโครงการหนึ่งที่ไม่ใช่โครงการโทษนะเป็นเรื่อง ที่เราอยากจะเพิ่มความสะดวก
ค่ะ
เพิ่มความมั่นใจในการจับสัตว์น้ำกับพี่น้องชาวประมงมากขึ้นนะ
ครับ
ค่ะ
ครับคือปกติเนี่ยการจัดการเราจะแบ่งวันทำการประมงให้เรือไปจับตามจำนวนวันที่ที่เราอนุญาตตามจำนวนสัตว์น้ำ
ค่ะ กำหนด
ครับ
ที่มีอยู่นะครับ
ครับ
และตอนนี้มันเป็นเงื่อนไขของเรือบางลำเนี่ยเขาไม่เดินต่อ
ครับ
เขาอาจก็อาจจะอยากอยากจะไปทำอาชีพอื่นอะไรเงี้ยครับแต่เขามีใบอนุญาตอยู่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เราก็ประกาศเมื่อวานนะลงนามไปเมื่อวานเองนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้พี่น้องชาวประมง
ค่ะ
เรามีประกาศให้สามารถควบรวมใบอนุญาตเรือประมงพาณิชย์
ครับ
คือ
อืม
อธิบายง่ายๆคือเอาสัตว์น้ำของเรือของน้ำนี่แหละ
ค่ะ
มาขายให้พี่
ค่ะ
สัตว์น้ำของน้องมีเท่าไหร่สมมติมีสิบกิโล
ค่ะ
แปลงเป็นวันแล้วได้ประมาณสักสิบวัน
ค่ะ
ครับ
แต่วันทำของพี่หมดละ
ค่ะ
พี่ก็ได้วันของที่น้ำมีอยู่เนี่ยมาบวกของพี่และออกไปทำการประมงได้
อ๋อ อารุมอร่วย
อ๋อ
ใช่ครับ
ในช่วงนี้
ก็ช่วยเหลือกันไป
เป็นการผ่อนปรนเป็นการเพิ่มเติมเป็นการเติมเต็มให้กับพี่น้องชาวประมงที่เขามีความพร้อม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ในการที่ออกไปทำอาชีพประมงนะครับ
ครับเอาละครับ
ค่ะ
ครับ
ครบถ้วนครับท่านอธิบดีครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณนะคะท่าน
ครับ
ครับขอบคุณขอบคุณน้ำ
อธิบดีกรมประมงอย่างสูงนะคะ
สวัสดีคร
ขอบคุณหนึ่งนะครับ
ท่านวิศักดิ์
ับ
ขอบคุณอย่างสูงครับ
ภักดีคงนะคะมาทำให้เกิดความสบายใจ
ครับ
ครับ
ในช่วงการแพร่ระบาดขณะนี้นะคะ
เราต้องข้ามไปด้วยกันนะครับเราต้องก้าว
ครับ
ค่ะ
ข้ามไปด้วยกัน
ค่ะ
ครับขอบพระคุณครับท่านครับ
นะคนไทยต้องรักกันนะครับ
สู้ไปด้วยกันขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับพักกันก่อนนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามความคืบหน้าวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับเข็มแรกกุมภาพันธ์นี้เดี๋ยวกลับมาครับ